เจ้าแม่การทำสวยอย่างเจ๊นี้เคยโดนคุณหมอหลอกมาแล้วจ้า โอ้โห เจ็บใจเวอร์ พูดเลย คุณ สวัสดีค่ะทุกคน มาดามเม้าท์จ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ทุกคนอาจเคยเห็นคลิปที่เจ๊พาไปทำสวยโบท็อกฟีลเลอร์ Ulthera Sigma Lift ต่างๆ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เจ๊ขอเปิดใจในเรื่องของการทำสวย หลายคนอาจจะมองว่าโอ้โหเจ๊มันเป็นเจ้าแม่แห่งการทำสวยว่ะแต่พูดเลยว่าเจ๊เคยพังมาก่อนเหมือนกันนะคะ สาเหตุที่ทำคลิปนี้นะ เนื่องมาจากว่าเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ยเจ๊ฉีดโบท็อกนะคะที่Dr. Tony Medical Center นะคะ ซึ่งก็เป็นคลินิกที่ดูแลเจ๊มาตลอด 7 ปีแล้วนะคะทุกคน 7 ปีเต็มๆที่คุณหมอโทนี่ดูแลหน้าทั้งหน้าเลยนะคะ แล้วก็บางทีลามมาถึงเรื่องหุ่นด้วยนะคะ แต่หุ่นตอนนี้เอาไม่อยู่เพราะเจ๊ชอบกินนะ เจ๊ยังมาเล่าเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการทำสวยแบบบนหน้าแล้วกันนะคะ โบท็อกก็คือการลดเลือนริ้วรอยของหน้าของเราด้วยตัว botulinum toxin นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าโบท็อกนะคะคุณโบท็อกเนี่ยมันจะมีหน้าที่คลายกล้ามเนื้อในส่วนที่เป็นมัดที่ทำให้เกิดริ้วรอยอย่างเช่นพวกหางตาหน้าผากนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดเหนียงด้วยนะคะ ลดเหนียงลดกรามที่เกิดจากการมีกล้ามเนื้อเยอะเกินไปไม่เกี่ยวกับพวกกรามกระดูกนะกรามกระดูกต้องไปศัลยกรรม แต่กรามกล้ามเนื้อตรงนี้คือโบท็อกช่วยได้เพราะว่ามันมีหน้าที่ช่วยคลายกล้ามเนื้อแน่นะคนวันที่เจ๊ไปทำเนี่ยเจ๊กะว่าจะไปลดแค่ริ้วรอยหางตาอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเจ๊เพิ่งทำ Thermage ทั้งหน้ามาแล้วก็ Thermage ใต้ตามา ผิวมันมีความอิ่มฟูขึ้นเพราะว่าชั้นคอลลาเจนอิลาสตินมันแน่นขึ้นจากการทำ Thermage นั่นเองนะคะทุกคน แต่ว่าในส่วนของริ้วรอยนะคะ หางตาตรงนี้นะคะ มันมีอยู่ซึ่ง Thermage ช่วยไม่ได้มันต้องเป็นโบท็อกเจ๊ก็เลยไปโบท็อกนะคะ แต่พอเจอคุณหมอโทนี่นะคะ หรือคุณหมอวรพลสุขีวัฒนา ซึ่งเป็นคุณหมอที่ฉันรักมากนะดูแลกันมา 7 ปีแล้ว คุณหมอแนะนำว่านอกจากตัวหางตาแล้วเนี่ยเจ๊ควรทำในส่วนของริ้วรอยตรงหัวคิ้วแล้วก็หน้าผากแล้วก็ตัวเหนียงตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าโบท็อกมันทำได้แต่พูดเลยว่าตรงเหนียงของเจ๊ที่อยู่ตรงนี้นะคะ หมอบอกว่าเกิดจากความที่กล้ามเนื้อมัดที่มีความแรงดึงขึ้นและดึงลงของผิวเราเนี่ยตอนนี้ผิวเจ๊40 แล้วอีมัดดึงลงเนี่ยมันก็มีแบบว่าแรงมากกว่าเพราะว่าแรงโน้มถ่วงด้วย คุณหมอก็เลยฉีดโบท็อกให้บริเวณนี้เพื่อคลายแรงดึงของการดึงกล้ามเนื้อตรงนี้ลงมานะคะ มันทำให้หน้าย้อยไงพอฉีดปุ๊บอ่ะหน้ามันก็จะกลับมาเป็นกรอบชัดยิ่งขึ้นนะคะ การทำโบท็อกเนี่ยทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละโบท็อกคืออะไรอย่างนี้เจ๊ขอข้ามไปนะคะ แต่ว่าเจ๊จะมาเล่าประสบการณ์การทำโบท็อกของเจ๊ให้ฟังกัน การทำโบท็อกของเจ๊ตลอดระยะเวลา 7 ปีของคุณหมอกับคุณหมอโทนี่เนี่ยพูดเลยว่าเจ๊ไม่เคยมีปัญหาแบบเลิกตาไม่ได้ หรือว่ายิ้มไม่เป็นธรรมชาติ หรือแบบตาแข็งคนชอบล้อว่าอู้ตาแข็งหัวเราะตาแข็งขนาดนี้ไปฉีดโบท็อกมาหรือเปล่าของเจ๊ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะ ตั้งแต่ทำมาจากกับคุณหมอนะคะเพราะว่าคุณหมอโทนี่เนี่ยเป็นคุณหมอที่มีฝีมือมากเกี่ยวกับการทำโบท็อกฟีลเลอร์นะก็การันตีได้จาก รางวัลที่ตั้งอยู่ในคลินิกของคุณหมอนะคะ รางวัลการใช้โบท็อกฟีลเลอร์สูงสุดอะไรอย่างนี้ของจูวีเดิมต่างๆ แล้วก็เจ๊ทำคลิปบ่อยแล้วเจ๊ก็เลยแบบจะขอข้ามไปในส่วนนี้นะ แต่เจ๊จะขอเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเนี่ยก่อนที่เจ๊จะมาเจอคุณหมอโทนี่เจ๊ก็เคยพลาดมาก่อนเหมือนกันนะคะสำหรับทุกคนที่กำลังหาข้อมูลการทำสวยด้วยเข็มและด้วยแพทย์นะคะ ฟังอุทาหรณ์นี้ไว้ค่ะ เจ๊ขอเล่า นี่เป็นเรื่องที่เจ๊ไม่เคยเล่ามาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็คือกลัวๆว่าเฮ้ยมันจะมีผลอะไรหรือเปล่า งั้นเจ๊เขาขอเล่าแบบว่าไม่ออกชื่อแล้วกันนะ แล้วก็คลินิกนี้ตอนนี้ปิดตัวไปแล้วนะคะ ขอย้ำปิดตัวไปหลายปีแล้วนะ เจ๊ขอเล่าเลยก่อนเลยนะว่า ตอนที่เจ๊ไปที่คลินิกนี้เนี่ยเจ๊เพิ่งเริ่มทำเพจใหม่ๆ ถึงแม้ว่าจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องความสวยการทำสวยด้วยแพทย์มาก่อน เพราะว่าทำงานในคลินิกความงามมาก่อนเนี่ย แต่ไม่เคยคิดว่ามันจะมีคลินิกที่แบบมันไม่ใช่หมอจริงอะเข้าใจปะคือเข้าใจว่าคลินิกทุกคลินิกคือคลินิกจริงมาตลอดนะคะ ก็เลยไม่ได้อะไรมากรู้แต่ว่าอ่ะเวลาไปเนี่ยต้องเช็คเลขใบประกอบโรคศิลป์นะคะ แล้วก็เช็คเลขที่การจัดตั้งสถานพยาบาลที่มันเป็นแบบอยู่หน้าคลินิกอะทุกคนเป็นสิ่งที่เจ๊เช็คมาตลอดแต่ตอนนั้นเนี่ยเจ๊ถามหาใบประกอบโรคศิลป์กับผู้จัดการคลินิกที่เจ๊ไปนะคะเขาติดต่อมาว่าอยากมาให้เจ๊รีวิวนะคะโบท็อกและฟิลเลอร์นะคะเจ๊ก็อ่ะด้วยความเป็นบล็อกเกอร์ใหม่ก็เลยแบบก็ดีเหมือนกันนะจะได้ข้อมูลมาทำด้วยนะก็ไปนะคะ ก็ไปถึงปุ๊บเห็นคลินิกเขาแบบโหใหม่มากแล้วแบบเหมือนเพิ่งตั้งอ่ะก็ถามเขาว่าใบประกอบโรคศิลป์ของคุณหมอได้คะเขาบอกอ๋อก็ตอนนี้กำลังไปใส่กรอบอยู่ครับ ยังไม่ได้เอามาตั้งแต่เดี๋ยวเอามาตั้งนะครับแล้วก็ในเรื่องของเลขทะเบียนผู้ประกอบการอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้กำลังพิมพ์กำลังทำสติกเกอร์ติดอยู่แต่อันนี้ก็คือเชิญคุณมาดามเม้าท์มารีวิวก่อนที่คลินิกจะเปิดอะไรเงี้ยเจ๊ก็แบบก็ตะหงิดตะหงิดใจอะนะก็แต่ก็ก็คงใช่แหละมั้งหมอปลอมที่ไหนเขาจะมาเปิดคลินิกใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยใช่ก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยก็เลยไปทำทุกคนแต่ว่าสิ่งที่เจ๊แบบรู้สึกแบบเอ๊ะมากเลยก็คือตอนที่เขาฉีดฟีลเลอร์กับโบท็อกอะตอนฉีดฟีลเลอร์เจ๊ก็ยังไม่อะไรมากนะแต่ตอนฉีดโบท็อกกรามนะคะโบท็อกที่กรามเนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้องแบบไปถึงกรามตรงนี้เลยมันจะต้องมีแบบการแทงลงไปลึกกว่านั้น <laughs> อันนี้พูดตามตรงจากที่เคยทำมานะคะ แต่พอตอนฉีดกรามอะคุณหมอฉีดแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ใช่เว้ยเจ๊ก็มีความแบบไม่ใช่วะใช่ไม่ใช่วะอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แบบเก็บความสงสารนั้นกลับมาที่บ้านนะคะ หลังจากทำฟิลเลอร์กับโบท็อกของคลินิกนั้นมาได้1อาทิตย์นะเจ๊รู้สึกว่าหน้าเจ๊แปลกมากทุกคนหน้ามันแบบทุกคนเห็นหน้าแล้วแบบเฮ้ยมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยหน้าเป็นแบบเนี้ยเห็นปะมันจะแปลกๆ มันจะดูแบบเหมือนไม่ใช่หน้าเจ๊นะคะ แล้วก็ทำไม่ได้สักอาทิตย์หนึ่งอ่ะมีการเจ็บปลายจมูกนะ แล้วก็เจ็บที่ปลายคางอ่ะทุกคน ตัวกรามมันไม่ได้ลดลงเลยนะคะ เจ๊ก็มีความแบบโอ้โหกลัวมากตอนนั้นนะเอาชื่อคุณหมอไป search หาตุ๊ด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 นู่นนี่นั่น หาไปแล้วว่า เอ้ยเขาเคยมีชื่ออยู่ในทำเนียบแพทย์นะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแต่ว่าไม่จบใช่ค่ะทุกคน มีชื่ออยู่ในทำเนียบแพทย์แต่ยังไม่จบ เจ๊ก็เลยโทรกลับไปถามผู้จัดการว่าฟิลเลอร์กับโบท็อกที่คุณหมอเนี่ยเป็นคุณหมอที่แบบหมอจริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเป็นคุณหมอจริง ๆ ที่ยังไม่มีชื่อในทำเนียบเพราะว่ากำลังรอใบจบหรืออะไรสักอย่างนึง แล้วก็เจ๊ก็ถามไปบอกว่าแล้วฟิลเลอร์ที่เอามาฉีดเนี่ยโบท็อกมาฉีดเป็นของจริงไหมเขาบอกเป็นของจริงหิ้วมาจากจีนเลย เจ๊ก็แบบคุณพระของจริงหิ้วมาจากจีน นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วหลังจากนั้นนะคะเจ๊ก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็พบว่าคุณหมอท่านนี้นะคะมีการลงขายยาหรือ สิ่งที่ยังไม่ถูกกฎหมายในไทยในขณะนั้นนะคะอย่างเช่นพวกกูต้านะคะขายในอินเทอร์เน็ตก็คือนั่นแหละค่ะโป๊ะนะคะโป๊ะมากแต่ในความโชคร้ายนั้นมีความโชคดีอยู่นิดนึงก็คือหน้าเจ๊ไม่พังทุกคนแต่ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้ที่เขาฉีดเข้ามาให้นะคะแต่ไม่ใช่ฟิลเลอร์อยู่ข้างในนี้ในจมูกและคางนะคะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเจ๊ไปหาหมอเจ๊จะแบบค่อนข้างจะจริงจังกับเรื่องนี้มากก็คือยังไงก็ต้องดูเลขที่ใบประกอบโรคศิลป์แล้วก็ต้องดูเลขที่ของการจัดตั้งนะคะแล้วก็เอาไปหาในเว็บนะคะหาในเว็บว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่านะคะซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปหาในเว็บไซต์ได้นะคะก็คือเอาชื่อคุณหมอเนี่ยไปหาในเว็บไซต์แล้วก็ search นะคะเดี๋ยวเจ๊จะแปะเว็บไซต์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะนั่นแหละเข้าไปนะคะจะได้รู้ว่าเนี่ยเป็นแพทย์จริงๆหรือเปล่าจะได้ไม่โป๊ะแบบเจ๊นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่แบบเลวร้ายมากสำหรับเจ๊นะทำให้เจ๊รู้สึกแบบนอยไปเลยนะคะ หลังจากเหตุการณ์นั้นเป็นต้นมาเนี่ยเจ๊ก็จะมีความแบบโอ้โหหาข้อมูลของแพทย์เยอะมากนะคะเจ๊อะตอนนั้นอะมันมีการฉีดฟีลเลอร์8จุดเข้ามานะคะซึ่งเป็นฟีลเลอร์ที่แบบไม่ได้ลงแค่ผิวๆแล้วแต่ลงไปข้างใต้เพื่อทดแทนชั้นไขมันที่หายไปของคนเลยซึ่งมันจะเป็นฟีลเลอร์ที่สามารถยกกระชับหน้าขึ้นมาแล้วทำให้หน้าของเราดูเด็กลงนะคะเพราะว่ามันไปทดแทนในส่วนที่เกิดริ้วรอยอย่างเช่นพวกใต้ตาร่องแก้มร่องจมูกร่องน้ำหมากขมงขมับอะไรพวกนี้ซึ่งตอนนั้นก็จะมีแพทย์ไม่กี่คนที่สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะคะเจ๊ก็ไป search ชื่อมาหาในแบบหาในรีวิวว่าแพทย์ที่แบบสามารถทำเทคนิคนี้ได้มีใครบ้างก็จะมี top 3 ของบ้านเรานะคะ3ท่านด้วยกันเจ๊ก็ส่งอีเมลไปเพื่อที่จะขออนุญาตเข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็ขอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มานะคะ1ใน3ท่านนี้คุณหมอโทนี่คุณหมอวรพลสุขีวัฒนาเป็นผู้ที่ตอบกลับมาท่านแรกนะคะเจ๊ก็เลยได้มีโอกาสเจอกับคุณหมอโทนี่ค่ะคลิปแรกเมื่อ7ปีที่แล้วที่เจ๊ไปถ่ายทำกับคุณหมอจะเห็นว่าเจ๊แบบโอ้โหหน้าไม่เหมือนตอนนี้เลยนะคะนั่นเป็นคลิปแรกที่เจอแล้วคุณหมอก็ทำการอธิบายให้ข้อมูลแล้วก็เอื้อเฟื้อคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดจะรีวิวหรือให้ข้อมูลเนี่ยหมอคิดว่าน่าจะต้องลองทำเองจะได้เห็นผลว่ามันดีแค่ไหนแล้วคุณหมอก็ลองทำให้จริงๆทุกคนนั่นเป็นครั้งแรกที่เจ๊รู้สึกแบบโอ้โหหมอฝีมือเทพนี่มันเทพจริงๆแบบเพราะหน้าแบบพลิกเลยทุกคนพลิกเป็นแบบไปเป็นแบบเด็กลงอ่ะทุกคนเจ๊แบบโอ้โห โอ้โหโอ้โหแบบโอ้โหอยู่อย่างเงี้ยจ้ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอโทนี่ก็ดูแลเจ๊มาเรื่อยๆแล้วเจ๊ก็ไม่คิดจะไปไหนเลยเพราะว่าคุณหมอฝีมือแบบโอ้โหนั่นจริงๆนะคะการันตีด้วยรางวัลต่างๆที่คุณหมอได้รับมานะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลจากตัวฟีลเลอร์ของจูวีเดิร์มของอัลเลแกนเจ๊ก็เลยไม่ไปไหนแล้วอยู่กับหมอโทนี่นี่แหละนะคะและด้วยความที่เจ๊เป็น beauty blogger เวลามีเทคนิคใหม่ๆเข้ามาเจ๊ก็อยากทำก็จะไปถามคุณหมอใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นโบท็อกหรือไม่ว่าจะเป็นฟีลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นพวกการทำสวยด้วยเครื่องอย่างเช่นพวกSigma Lift ฟูหรือพวก Ulthera Thermage ต่างๆ ก็คือเจ๊ไปขอข้อมูลจากคุณหมอ คุณหมอเนี่ยไม่เคยกักเลยนะคะ แล้วก็คือทำให้ดูบนหน้าเลย แล้วก็จะเห็นว่าหน้าเจ๊เนี่ยเปลี่ยนขึ้นในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็ดูแบบว่าก็ดูเด็กลงเรื่อยๆนะคะ ใครที่ดูเพจเจ๊ตั้งแต่แรกๆเนี่ยเห็นว่าหน้าเจ๊มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากการรู้จักดูแลตัวเองการใช้สกินแคร์ที่ถูกต้องการเรียนรู้ขั้นตอนการลงสกินแคร์ที่ดีขึ้นการแต่งหน้าที่ดีขึ้นแล้ว ที่สำคัญเลยก็คือการดูแลจากคุณหมอโทนี่นั่นเองนะคะ ทุกคนในปีที่แล้วทุกคนอาจจะเคยเห็นคลิปทำหน้าข้างเดียวของเจ๊นะคะ คลิปนั้นเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่อนุเคราะห์ด้วยดรโทนี่คลินิกหรือกับคุณหมอโทนี่อีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยคือเจ๊ต้องการแบบว่าให้เห็นเลยว่าเฮ้ยการทาสกินแคร์อย่างเดียวกับการทาสกินแคร์ร่วมกับการทำสวยด้วยแพทย์มันต่างกันยังไงเนี่ยคือนั่นอ่ะคุณหมอให้ความร่วมมือเต็มที่มาก แล้วก็หลายๆ คนได้ข้อมูลจากคลิปนั้นอย่างกระจ่างแจ้งเลยนะคะ คลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่เจ๊แบบกราบขอบคุณคุณหมอโทนี่เป็นอย่างมากเลยนะคะ ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เจ๊ตั้งใจทำมาก ถ้าไม่มีข้อมูลต่างๆ จากคุณหมอหรือการแบบว่าช่วยทำหน้าข้างเดียวให้เจ๊นะคะ โดยที่แบบว่าเจ๊ปรึกษาคุณหมอแล้วนะว่าจะไม่มีผลข้างเคียงใดๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมันจะไม่มีคลิปแบบนั้นมาให้ทุกคนดูเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่แบบเจ๊ประทับใจในตัวคุณหมอมากๆนั่นแหละทุกคนสิ่งที่เจ๊ประสบมาตลอด 7 ปีที่ผ่านมาที่เจ๊ทำเพจมานะคะ พูดเลยว่าทุกๆอย่างที่คุณหมอทำให้เนี่ยคือ คุณหมอจะอธิบายอย่างละเอียดมากอย่างเช่นเวลาไปฉีดโบท็อกคุณหมอก็จะให้ดูเลยว่าขวดโบท็อกเป็นอย่างนี้นะโบท็อกจริงเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เวลาไปฉีดโบท็อกเนี่ยต้องดูนะวัน expire วันหมดอายุของเขาเนี่ยเป็นยังไงทั้งฟีลเลอร์ทั้งโบท็อกเรามีสิทธิ์ที่จะดูนะคุณหมอย้ำตลอดในคลิปที่เจ๊ไปทำรีวิวทุกครั้งนะคะ แล้วก็แบบแนะนำให้ด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยควรที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำสวยให้ดี เพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ถ้าเกิดพลาดเนี่ยมันก็จะอยู่ในหน้าของเราเหมือนเจ๊ตอนเนี้ยเห็นว่ามันก็แก้ไขไม่ได้นะคะ เจ๊ก็อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่อยากทำสวยก็อย่าเห็นแต่ของถูก อย่าเห็นแต่โปรโมชั่นลดราคาแบบลดแบบโอ้โหเวอร์อย่างเงี้ยก่อนทำสวยหาข้อมูลให้ดี แล้วก็เลือกทำสวยกับคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญและคุณหมอที่เป็นคุณหมอจริง ๆนะคะ ทุกคน <laughs> ฝากไว้ให้คิดค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะพลาดแบบเจ๊นะคะ นี่คือยังโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็มีแค่อะไรก็ไม่รู้อยู่ในนี้นะคะ ซึ่งสลายไม่ได้ด้วยต้องศัลยกรรมอย่างเดียวเท่านั้นค่ะก็ต้องอยู่กับมันอย่างเข้าใจนั่นเองค่ะคุณค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่ดูอยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ถึงไม่เป็นประโยชน์อะไรอาจจะช่วยเตือนสติได้นะคะทุกคนคะและสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็มีข้อสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการทำสวยโบท็อกซ์ฟีลเลอร์การทำสวยด้วยเครื่องต่างๆนวัตกรรมต่างๆทางความงามเนี่ยก็สามารถฝากคอมเมนต์ฝากคำถามมาได้ใต้คลิปนี้นะคะ เจ๊ก็จะรวบรวมเอามาทำคลิปให้ฟังให้ดูกันอีก อะไรที่ตอบไม่ได้เจ๊ก็จะไปขอข้อมูลมาจากคุณหมอโทนี่นะคะ คุณหมอวรพลแล้วก็มาตอบให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปหาคุณหมอโทนี่นะคะ สามารถติดต่อได้ทางหมายเลขนี้นั่นแหละค่ะ สามารถที่จะติดต่อไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ